เหลืองตรงส้ม
สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า
นี่ก็เป็น เข้ามาดูด้านใน
วันนี้ผมมานั่งรอเรือนะ อยู่ที่ ท่าเรือสาทรนะครับเนี่ยมีโบชัว ก็จะมารอเรือนะครับเรือด่วน
นี่ก็มีรายละเอียด
ที่เขาจะเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะมาตอนเช้าเลย ด้วยความเห่อมากนะ เนี่ยเขาเรียกกันบ้านๆว่าเห่อ นะครับ สำหรับเรือด่วน Riva Express เนี่ยเขาก็จะ มีตั้งแต่ ช่วงประมาณ 6:30 น.นะครับ จากทางนนทบุรี ตอนนี้ผมมาที่สาทรนะครับผมก็มาขึ้นประมาณ 7 โมงกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวการเดินทางนะจากท่าเรือสาทรไปที่ ท่าเรือนนทบุรี นี่ก็มีห้องน้ำด้วย แหมเหมาะเลยนะครับวันนี้ผมหาห้องน้ำไม่ได้เลยเพราะว่าตรงสาทรก็ยังไม่เปิดนะก็มาขอใช้บริการสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นภายในห้องน้ำเขาแบ่งกันนะครับ ถ้าเกิด หันหน้าไปทาง หัวเรือเนี่ยด้านขวานี่จะเป็นของสุภาพบุรุษด้านซ้ายก็จะเป็นของสุภาพสตรี แล้วตัว ห้องน้ำเนี่ยเขาอยู่ท้ายเรือ นี่ก็บรรยากาศช่วงท้ายเรือนะครับเดี๋ยวไงผมจะ ค่อยๆนะครับค่อยๆขยับไปขยับมาให้เพื่อนๆได้เห็น ภายในเรือนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเน้นภายในเรือ มากหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าเรือราชวงศ์ อันนี้ก็ยังมีแอลกอฮอล์ให้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ก็จะ ค่อยๆบอกกันนะครับค่อยๆบอกในเรื่องของพวกท่าเรือบ้างนะอันนี้บางทีอยู่ข้างในนะครับมันก็ มาบอกไม่ทันนะ เป็นแบบเรือที่บอกว่าตำแหน่งตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยนะผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
นี่เป็น
ก็แบ่ง3ตัวนะที่นั่งแล้วก็มีทางเดิน
ท่าเรือต่อไป เทเวศร์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier เทเวศร์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. ปากคลองตลาด
สังเกตว่าผู้โดยสารนี่ก็
For passengers landing here,
จะมีไม่มากนะครับจากสาทร
please stand by at the exit.
ไป ท่าเรือนนทบุรีเพราะว่า
ยอดพิมาน
ช่วงเช้าเนี่ยผู้โดยสารจะมาจากนนทบุรีเข้าเมืองมากกว่านะเขาก็จะมาจากนนทบุรีเพื่อจะเข้ามาที่
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว เรือ ยอดพิมาน
สาทร
Please mind the gap between the boat and the pier.
นะครับช่วงเย็นเนี่ย ตรงสาทรเนี่ยก็จะเยอะก็จะสลับกันแบบนี้นะครับเท่าที่ถาม เจ้าหน้าที่นะที่เขาอยู่
ยอดพิมาน
ก็มีจอนะครับจอทีวีเนี่ยเขาก็บอกนะบอกตำแหน่ง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงเรือ ยอดพิมาน
ว่า
Please mind the gap between the
ตอนนี้ถึงตรงไหน เพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยได้ทราบนะครับอันนี้ก็ย้ายมาด้านหัวเรือ อันนี้ก็มาถ่ายด้านหัวเรือนะครับอันนี้เขา กั้นเชือกไว้นะฮะ ก็กั้นเชือกผมก็ถ่ายด้านล่างนะ ไม่กล้าขึ้นไปนะเดี๋ยวเขา อาจจะจับโยนน้ำไปเลย ก็ดูนะครับ ภายในบริเวณเรือ ให้เพื่อนๆได้ชมนะว่าในเรือเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับภายในเรือเนี่ยมีด้านบนด้านล่างเนี่ย ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของแล้วข้างล่างที่ผมมองก็เป็นพวกคล้ายๆเสื้อชูชีพนะเนี่ยเขายัดไว้ด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็เป็น เสื้อชูชีพ นะครับอันนี้ก็เป็นช่องแอร์นะด้านที่เห็นตรงนั้นก็เป็น ตัวบอกอุณหภูมินะตอนนี้อาจจะมองไม่รู้เรื่องนะครับกล้องผมไม่ได้ปรับนะความถี่ก็ประมาณ24องศา อันนี้ก็เป็นรัฐสภาที่เขาสร้างใหม่ สำหรับเรือด่วนนะครับ ปรับอากาศนะ Riva Express เนี่ยเขาก็มี ท่ารับส่งนะครับประมาณ10ท่า อย่างผมมาในสาทรก็มีสาทร ไอคอนสยาม ราชวงศ์ ราชินี พรานนก เทเวศ เกียรติกาย บางโพ พระราม7แล้วก็นนทบุรีหรือไงจะ
สองเครื่องยนต์
เขียนไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เจ้าสองเครื่องยนต์นี่ก็ ตะบึงแหวกน้ำนะ สำหรับเรือด่วน
ท่าเรือเกียกกาย
ลำนี้นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดบริการนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีนะมีแต่เฉพาะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็แบ่งด้วยนะถ้าเกิดเป็น มีเช้ากับเย็น ที่ ไปถึงนนทบุรีสาทร ถ้าเกิดช่วงกลางวัน เราก็จะ กลางวันนี้ก็เริ่มตั้งแต่9โมงนะครับ 9:40 ถึงประมาณสักบ่าย3โมง เขาก็จะ วิ่งบางโพสาทรนนทบุรีก็ไม่ได้วิ่ง เสาร์อาทิตย์ที่เขาไม่วิ่งรู้สึกก็จะมีไปอยุธยานะครับ นนทบุรีไปอยุธยาเท่าที่ถามดูนะครับถามเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในเรือ นี่ก็เป็นสะพาน รถไฟฟ้า MRT สถานีบางโพพอดีเรือนี้เขาไม่ได้จอดนะครับไม่ได้จอดบางโพก็เลยไป ครับห้องน้ำก็อยู่ด้านล่างของบันไดนี้นะด้านขวาก็ผู้ชายด้านซ้ายก็คุณผู้หญิง นะครับด้านนี้ก็ขึ้นไปก็ติดเชือกไว้ ติดเชือกไว้ก็ไม่รู้จะขึ้นยังไงนะเดี๋ยวส่งตัวแทนขึ้นไปถ่าย นะครับอันนี้ก็เป็นด้านบนนะ ด้านบนนะครับก็มี ที่นั่ง ก็มีนั่งได้นะครับบนนี้ก็อยู่ได้ประมาณ70คน ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะช่วงเช้าเย็นเนี่ยเขาบอกขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาทำความเร็ว ก็กลัวว่าจะผู้โดยสารจะ พูดง่ายว่าจะ เกิดพลัดหลงพลัดหล่นนะครับพลัดหล่นเป็นอันตรายเนี่ยเขา ไม่อยากขึ้นไปตอนนี้ นะครับอันนี้ก็ที่กั้นก็ไม่ได้กั้นสูงนะ เขากังวลนะครับกลัวว่าจะ มีผู้โดยสารหล่นลงไปได้นะ เวลาแน่นๆนะครับเดี๋ยวเขาก็เปิดนะเปิดให้ขึ้นมาทำไม่แน่นจริงๆเนี่ยก็ อยากให้อยู่ข้างล่างนะครับมีห้องแอร์เย็นสบายในด้านนี้ก็เป็นเนี่ยด้านนี้นะครับด้านซ้ายก็เป็น ของคุณผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำ เขาเป็นเหมือนเรือนำเที่ยวนะมีห้องน้ำด้วย ก็รีวิวทั่วนะครับมีด้านบนด้านหน้าเรือท้ายเรือ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ท่าเรือนะครับ นนทบุรีนะครับ ท่าน้ำนนท์
ฝั่งนนท์นี่คนจะเยอะกว่าใช่ไหมเยอะกว่าสาทรใช่ไหม
ครับก็ในช่วงเช้าเนี่ยจะมีคน
นนท์อ๋อนนท์ไป
ผู้โดยสารจาก
เข้าเมือง
นนทบุรีเข้าเมืองใช่ครับ แล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยจะมีผู้โดยสารจากทางในเมือง
อ๋อสลับกัน
ใช่ครับจะกลับเข้ามาในนนท์ครับผม
ก็นะครับสอบถามอะไรก็ บอกได้หมดนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะที่ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่บนเรือนะ riva express นะครับก็มาใช้บริการกันได้นะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับเปิดบริการแล้ว แล้วก็ลดราคาพิเศษด้วยนะครับ30 บาทเท่านั้น ก็นี่เป็นช่วงที่ จะเดินทางไปสาทรนะครับจะเห็นว่าผู้โดยสารนี่ก็จะเยอะนะครับช่วงไปเข้าเมืองเนี่ยจะเยอะ ตอนที่ผมมาเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับช่วงเช้า เดี๋ยวช่วงเย็นก็สลับกัน ช่วงเย็นก็จะสาทรมานนทบุรีเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรือเขา ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ